สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมลายค่ายรัก บทที่ เก้าสิบ ตอนพิเศษคู่รองหนึ่งสาม ในฐานะอัลฟาเกาชิงไม่เคยพบเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ฟีโรโมนเข้มข้นของอัลฟาระดับ เอส นั้นรุนแรงมาก เข้มข้นจนแม้แต่กลิ่นไอริสที่ฉุนเฉียวก็ยังไม่อาจต้านทานได้ ประตูเหล็กเก่าถูกเตะออกอย่างรวดเร็วโดยอัลฟาระดับสูงที่กำลังตื่นตระหนก แผงที่แข็งแรงทนทานภายในห้องพังทลายลงจากแรงกระแทกอันรุนแรง เกาชิงสวมหน้ากากอนามัยป้องกันอย่างใจเย็นและโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็ว แม้แต่เจ้าหน้าที่หน่วยสวาทที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีที่สุดก็ยังลังเลที่จะเผชิญหน้ากับอัลฟาระดับ เอส ที่เสียสติไปแล้ว ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันในทางเดินแคบๆของอาคารพักอาศัย เสียงดังกึกก้องและฟีโรโมนกดดันก็เข้มข้นมากจนเพื่อนบ้านไม่กล้าออกมาดูด้วยความตื่นเต้น ครึ่งชั่วโมงต่อมากลิ่นของโอเมก้าต่างๆก็เริ่มรวมตัวกัน ฟีโรโมนของอัลฟาระดับ เอส นั้นรุนแรงมากจนโอเมก้าที่อยู่ใกล้เคียงจำนวนมากได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเริ่มแสดงอาการไข้แบบพาสซีฟ เจ้าหน้าที่หน่วยสวาทไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้ปืนฉีดน้ำเพื่อพยายามเจือจางกลิ่นไอริสที่อบอวลอยู่ในอากาศ เกาถูเกาถูออกมาเซินเหวินหลางเปียกโชกไปด้วยน้ำจากปืนฉีดน้ำ ดวงตาแดงก่ำและลมหายใจที่สั่นเทา เขาตะโกนเรียกชื่อเกาถูดังลั่น ราวกับหมาป่าเดียวดายที่ติดกับดัก ร้องเสียงหลงออกมาอย่างเจ็บปวด เขาสวมชุดอยู่บ้าน ในบ้านไร้อารมณ์ รูม่านตาหลีแคบ ดวงตาดำคล้ำ และเห็นได้ชัดว่าหมดสติ เขาทุบประตูที่ปิดสนิทอย่างแรง เก้าถู ตำรวจไม่กล้าเข้าไปใกล้ พวกเขาทำได้เพียงใช้ปืนฉีดน้ำเพื่อควบคุมความเข้มข้นของฟีโรโมนจากระยะไกล พร้อมกับโทรศัพท์คุยกับเกาชิงในบ้าน เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบคือนายตำรวจรูปร่างอ้วนกลม รูปร่างคล้ายเบต้า เขาขมวดคิ้วและถามเกาชิงว่าเกาถูคือใคร พี่ชายของฉัน เกาชิงกล่าว เขาเป็นคู่หูของอัลฟาใช่ไหม เปล่า แค่เพื่อนร่วมงาน เกาชิงรีบปฏิเสธ แต่หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็รีบเสริมว่า พี่ชายฉันกับไอสารเลวคนเนี้ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกัน แต่พวกเขาไม่ใช่คู่กัน ไอ้บ้าเนี่ยคอยสะกดรอยตามฉันและคุกคามเรามาตั้งนานแล้ว ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้ว ฉันคิดว่าคุณน่าจะมีประวัติเรื่องนี้นะ แต่สุภาพบุรุษคนนั้นดูไม่ค่อยดีเลย แล้วจะไปคาดหวังให้ไอสารเลวบ้าๆนี้พูดถูกได้ยังไงกัน อีกอย่าง นี่ไม่ใช่แค่อารมณ์แปรปรวนธรรมดานะ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในที่เกิดเหตุขัดจังหวะเกาชิง เขาได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลือเนื่องจากฟีโรโมนรั่วไหลอย่างรุนแรงในพื้นที่ หลังจากเห็นเซินเหวินหลางเปลือกตาของเขาก็กระตุกอย่างรุนแรง สถานการณ์ตอนนี้มันคล้ายกับอาการหาคู่มาก เจ้าหน้าที่ตำรวจอ้วนมองเขาอย่างสงสัย อาการหาคู่เหรอ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์พยักหน้า เขา ใช่ โรคเนี้ยไม่ค่อยพบบ่อยนัก ในอดีตมักเกิดกับอัลฟาระดับสูงที่ไม่สามารถติดต่อคู่ครองได้ ในช่วงที่เริ่มมีอาการอยากหาคู่ อัลฟาจะอ่อนไหว โกรธจัด และสูญเสียสติสัมปชัญญะ พวกเขาจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อหาคู่ครองที่ตั้งใจไว้ หากไม่มีการวางแผนที่ดี ทุกอย่างก็จะยุ่งยากซับซ้อน แล้วเราจะทำยังไงดี เกาชิงถามอย่างกังวล ขณะมองไปที่ประตูที่กำลังจะพังทลาย แม้จะสวมหน้ากาก เธอก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นเน่าของเซินหวนหลาง หากปล่อยไว้แบบนี้ไม่ถึงสองนาทีเซินหวนหลางก็จะถีบประตูแล้วพุ่งเข้ามา พี่ชายของคุณอยู่ไหน เขาไม่อยู่ที่นี่ แล้วเขาอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของเขาเกี่ยวอะไรด้วย เกาชิงตะโกน คุณคงไม่อยากให้พี่ชายของฉันเจอคนบ้าคนนี้ในสภาพแบบนี้ใช่ไหม เกาชิงปฏิเสธหนักแน่น โดยไม่มีช่องว่างให้เจรจา เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เปล่าครับ เราไม่ได้หมายความแบบนั้น นายทหารอ้วนพูดทันที ผมแค่อยากยืนยันกับคุณว่าพี่ชายของคุณอยู่ในบ้าน ตราบใดที่เขาไม่อยู่ ต่อให้สุภาพบุรุษคนนี้จะบุกเข้าไป อย่างน้อยก็จะไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นอีก ในช่วงหาคู่ อัลฟามีเป้าหมายเดียวคือการตามหาโอเมก้า โดยปกติแล้วเขาจะไม่เผชิญหน้ากับคนอื่นโดยตรง กล่าวอีกนัยหนึ่ง ความโกรธและความอ่อนไหวของพวกเขาเกิดจากการที่พวกเขาไม่สามารถหาโอเมก้าของตัวเองเจอ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เกาชิงกล่าว พี่ชายฉันมีคู่แล้ว เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับไอสารเลวนั้นอีกแล้ว ไร้สาระ อัลฟาระดับ เอส มีการได้ยินที่ยอดเยี่ยม แม้แต่ตอนอยู่หน้าประตูเซินเหวินหลางก็ยังดมกลิ่นเกาชิง ทุกคำ ราวกับฉลามดมเลือด ใบหน้าของเขาหม่นหมอง ดวงตาที่งดงามแดงก่ำด้วยความโกรธและตัณหา ปล่อยเจ้าถูออกมา คุณต้องปล่อยเจ้าถูออกมา ฉันอยากเจอเขา แต่เขาไม่ได้อยากเจอนาย เสียงเคาะประตูหยุดลงกระทันหัน หัวใจของเกาชิงตกต่ำอย่างกระทันหัน เธอกั้นหายใจจ้องมองประตู ทันใดนั้นก็มีเสียงปั้งดังขึ้น หมัดของอัลฟาที่กำลังโกรธจัดต่อยเข้าที่แผงประตูไม้อย่างแรง กระดูกขาวของนิ้วมือที่กำแน่นของเขาโผล่ออกมา และเศษไม้ที่แตกเป็นเสี่ยงๆ ขูดขีดเป็นรอยเลือดที่น่าสะพรึงกลัว เลือดไหลซึมลง หลังมืออย่างช้าๆ แต่เซินเหวินหลางยังคงไม่รู้ตัว เขาเอื้อมมือผ่านรูจับลูกบิดประตูแล้วกดออกอย่างแรง ลงมือ นายทหารร่างท้วมออกคำสั่ง เมื่อเห็นสถานการณ์บานปลายขึ้น เจ้าหน้าที่หน่วยสวาทที่กำลังเฝ้าดูอยู่รีบรุดไปข้างหน้า เหล่าอัลฟาติดอาวุธหนักเจ็ดหรือแปดนาย ทุกคนสวมหน้ากากป้องกัน รีบรุดไปข้างหน้าด้วยความกลัวอย่างตัวสั่น พยายามควบคุมอัลฟาตัวท็อป ที่ตอนนี้ควบคุมตัวเองไม่ได้ สถานการณ์เลวร้ายเกินการควบคุม จมดิ่งสู่ความโกลาหลสุดขีด แพทย์ผู้เชี่ยวชาญดึงยาสลบที่เตรียมไว้แล้ว ออกมาจากชุดปฐมพยาบาลที่แช่เย็นไว้ เหงื่อท่วมตัว ยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างๆ เราทำอะไรไม่ได้หรอก ใช้ยาชา แต่ที่นี่คนเยอะเหลือเกิน เล็งไม่ได้เลย แย่และ งั้นก็เรียกพลซุ่มยิงมาสิ ได้สิ มือเรียวยาวที่ดูแลอย่างดี ยื่นออกมารับเข็มฉีดยาที่ยังคงเปียกชุ่มไปด้วยน้ำเย็น ความเย็นเยียบ ดังแผ่วเบา หวังว่าไอ้โง่นี่จะไม่ขยับ ไม่งั้นฉันจะเผลอยิงเข้าตามัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่หันหน้าไปด้วยความงุนงง ก่อนจะพบกับใบหน้าที่งดงามและหล่อเหลาของคนแปลกหน้า ฮาวาหยงยกหน้าไม้ขนาดเล็กที่หาเจอขึ้นมา รีบหลับตาข้างหนึ่งลงอย่างรวดเร็วแล้วยกแขนขึ้นในแนวนอนเล็งไปที่ไหล่ของเซินเหวินหลางอย่างง่ายดาย เขาลั่นไกโดยไม่ลังเลเข็มโลหะพุ่งทะลุฝูงชนด้วยเสียงฟู่พุ่งตรงไปยังเซินเหวินหลางฝังตัวลงบนไหล่ของเขาอย่างมั่นคง ฮวาหยงวางหน้าไม้ลงขยิบตาให้เบต้าสองคนที่นั่งข้างๆด้วยความตกตะลึงแล้วพูดอย่างใจเย็นว่าผมแค่ทำตามหน้าที่ครับด้วยความยินดีครับ ผมชื่อเอ่อ ลิตเติ้ลไวท์พิราบ ยาชาออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วนายทหารร่างท้วม จ้องมองชายหนุ่มรูปงาม ที่เรียกตัวเองว่าลิตเติ้ลไวท์พิราบ อย่างตะลึงงัน เขาก้มลงยกอัลฟาขึ้นสูงกว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นขึ้นอย่างสบายๆก้าวเดินของเขาช้าๆและสงบนิ่งราวกับกำลังเดินเข้าไปในสวนหลังบ้านของตัวเองและเด็ดดอกไม้ที่บอบบาง ขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจนะครับฮาวายงอุ้มเซินเหวินหลางด้วยมือข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งหยิบใบรับรองความเป็นพ่อแม่ และหนังสือยินยอมของครอบครัวออกมา เขายิ้มอย่างเป็นมิตร ผมได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่ของคุณเซิน ให้มาช่วยครับ ผมขอโทษในความไม่สะดวกแต่ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทุกคนออกไปได้แล้ว สิบวันต่อมาณประเทศพี ผมจะกลับไปเจียงฮู่ งั้นก็ไปบอกลุงเซินด้วยตัวเองสิ ไร้สาระ เซินเหวินหลางเตะกำแพงอย่างบ้าคลั่งเคาะโลหะ ที่สั่งทำพิเศษดังก้องเขาคำรามสุดเสียงฮาวาหยง ถ้านายไม่ยิงฉันจนหมดสติแล้วส่งฉันมาที่ประเทศพีพ่อของฉันจะขังฉันไว้ที่นี่เหรอ แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ฮาวาหยงปอกกล้วยให้เซิ่งเศร้าโหยยื่นเนื้อกล้วยหอมให้เซิ่งเศร้าโหยเสียงของเขาอ่อนลงมาก คุณเซิ่งกินกล้วยหน่อยสิ นายยังคิดจะกินกล้วยอีกเหรอ ทำไมล่ะ ฮาวาหยงเลิกคิ้วเล็กน้อย เมียนายหายไปเกี่ยวอะไรกับฉันกินกล้วย เขายัดกล้วยที่เซิ่งเศร้าโหยไม่อยากกินเข้าปากอย่างชำนาญ พร้อมกับเคี้ยวพลางพูดว่าเอาจริงๆนะ ฉันไม่คิดว่าพ่อของนายอะทำอะไรผิดเลยตอนเนี้ยนายควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ถ้าฉันปล่อยนายไปแบบเนี้ยพอนายเจอเลขาเก่าเขาจะโดนนายทรมานจนตายแน่ๆฉันไปทรมานเขาตอนไหนเนี่ย เซินเหวินหลางเตะกำแพงอีกครั้งด้วยความไม่พอใจ ฮาวาหยงขยับโทรศัพท์ออกห่างจากหูรอจนเสียงดังจากอีกฝั่งผ่านไปก่อนจะเอาโทรศัพท์แนบหูอีกครั้ง ยิ้มอย่างไม่ปิดบัง นายไม่ได้ไปรบกวนเขาแล้วเด็กในท้องเขามาจากไหนล่ะ นายก็รู้นี่ว่าเขามีลูกในท้อง นั่นแหละเหตุผลที่ฉัน ต้องออกไปตามหาเขา เซินเหวินหลางลูบผมตัวเองอย่างกังวล ฮาวาหยง นายไม่ควรส่งฉันกลับมาที่บ้าน นายไม่ควรส่งฉัน ไปหาชายชราคนนั้น เกาถูต้องการฟีโรโมนปลอบประโลมจากฉัน พาฉันออกไปเร็วเข้า บ้าเอ้ย ฮาวาหยงรู้สึกไม่ดี แต่เขาก็ไม่อาจปฏิเสธคำขอของ คุณลุงอิงอี้ได้ จึงถอนหายใจอย่างหมดหนทาง หวนหลาง ฉันก็ได้รับความไว้วางใจจากใครบางคน ทำไมนายไม่สื่อสารกับพ่อของนายเองล่ะ เซินเหวินหลางพ่นลมอย่างเย็นชา สื่อสาร มนุษย์กับสัตว์จะสื่อสารกันได้อย่างไร ชายชรานั้นไม่ใช่มนุษย์เสียหน่อย ฉันสุภาพมากที่จะไม่ฆ่าเขา ทำไมฉันจะต้องสื่อสารกับเขาด้วย ฮาวายง พาฉันออกไปจากที่นี่เร็วๆสิ นายลืมไปแล้วเหรอว่าฉันน่ะเคยช่วยนายไว้ยังไงบ้าง ขอโทษ ฮาวายงกล่าว ฉันจะตอบแทนบุญคุณนายทีหลัง แต่ครั้งเนี้ย ฉันทำไม่ได้จริงๆ เซินเหวินหลางโกรธจัดทันทีและเริ่มใช้โหมดสาปแช่งระดับชาติสำเร็จ แต่หาได้ยากที่จะไม่โกรธเคืองหัวเสีย เขาถึงกับทนฟังเซินเหวินหลางดุอยู่หลายนาที ก่อนจะอธิบายเบาๆว่า เหวินหลาง เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องภายในครอบครัวของนาย ฉันน่ะไม่อยากเข้าไปเกี่ยว ฉันเข้าไปยุ่งไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ถึงนายจะไม่อยากคุยกับพ่อก็ไม่เป็นไร ถ้านายอยากจะไปก็ไปเถอะ ถึงฉันจะช่วยนายไม่ได้ แต่แค่นายส่งเสียงดังพอ คนก็จะสงสารนายเอง บางทีพ่ออาจจะมาปล่อยนายไปเอง แล้วทุกคนก็จะมีความสุข หมายความว่ายังไง ไม่ได้หมายความอะไร ไม่ได้มีความหมายอะไร ฮาวาหยงกินกล้วยหมดเกลี้ยง โยนเปลือกกล้วยลงในจานผลไม้ ถอนหายใจเบาๆ หวนหลาง มีบางอย่างที่ฉันบอกนายไม่ได้ตอนนี้ แต่นายคิดว่าสถานการณ์วันนี้คงไม่เลวร้ายสำหรับนายและพ่อหรอก ไปเถอะ ยิ่งเยอะยิ่งดี ความจริงก็คือไม่มีสิ่งก่อสร้างใดที่ปราศจากการทำลาย